ชาวลัคนาราศีพิจิก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนอกจากดาวจันทร์แล้ว ในช่วงนี้เรามีดาวโคจรยกย้ายราศีกันสนุกสนานเลยค่ะ เริ่มจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สามนาฬิกาสิบแปดนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดาวพระเกตหมายเลขเก้า โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน จากนั้นในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนเช่นกัน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเราก็มีดวงดาวโคจรยกย้าย สอง ดวงดาวนะคะ คือเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน และเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที ดาวอังคารหมายเลขสาม โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นช่วงที่เข้มข้นและเปลี่ยนแปลงมากค่ะ เพราะท่านจะได้เดินทางจากความสำเร็จและขยายขอบเขตมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ลึกซึ้ง ซึ่งจะทำให้ท่านค้นพบพลังภายในที่แท้จริง และความเข้มแข็งที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ เริ่มต้นในช่วงกลางเดือนซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะประสบความสำเร็จทางด้านกฎหมายหรือศาสนา การเดินทางไกล การไปต่างประเทศจะเป็นไปด้วยดี ท่านมีอุดมการณ์สูงส่งและประสบความสำเร็จทางการเมืองค่ะ ในด้านอื่นๆก็ดีไม่แพ้กันนะคะ นอกจากนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ก็มีโอกาสที่การทำงานจะเข้าตาเจ้านาย เข้าตาลูกค้าเป็นพิเศษค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากว่ามีดาวสามดวงมาส่งผลนะคะ เริ่มจากดาวพระเกตุก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง บางท่านก็อาจจะมีความสูญเสียหรือมีความพลัดพราก แต่ก็จะทำให้ท่านมีความแข็งแกร่งขึ้น รวมทั้งชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากแหล่งที่ไม่คาดคิดค่ะ จากนั้นค่ะ ด้วยการที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากความสุขมาสู่การเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการชะงักงัน เช่นการเดินทางหรือการศึกษาที่สนุกอาจจะต้องหยุดชะงัก ท่านมีเกณฑ์จะได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด หรือว่า ครูอาจารย์หรือคนที่เป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงสำหรับท่าน ก็อาจจะต้องแยกย้ายไป ในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรยกย้ายมาก็จะทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการประกันภัย เงินมรดกหรือว่าเงินของคู่ครองนะคะ หรือบางท่านก็ได้รับรางวัลที่ไม่คาดคิดค่ะ ที่น่าจะต้องใช้กำลังใจก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านอาจจะมีความเศร้าโศกอันเนื่องมาจากความรัก หรือต้องใกล้ชิดกับความเจ็บป่วยของคู่ครองคนรัก อาจจะทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้ ต้องหาที่ปรึกษาและวิธีที่จะผ่อนคลายความเครียดค่ะ เรื่องที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งในช่วงปลายเดือนนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคดีความ รวมทั้งระวังการเดินทางหรือกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย หากมีเกณฑ์จะต้องผ่าตัดหรือเข้ารับการรักษาขอให้เลือกเฟ้นแพทย์ที่เชื่อถือได้ค่ะ นอกจากนี้ท่านก็อาจจะมีศัตรูลับที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่จังหวะที่ง่ายสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คำแนะนำเชิงปฏิบัติสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคมขอให้ท่านใช้ประโยชน์จากความสำเร็จให้เต็มที่นะคะ และเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง เริ่มดูแลสุขภาพและสร้างคอนเน็กชันที่แข็งแกร่งเอาไว้ค่ะ สัปดาห์ที่สี่ ขอให้ท่านยอมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามา ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ระวังเรื่องความปลอดภัย และใช้วิจารณญาณในการเลือกคบคนค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ถ้าจะเปรียบก็เปรียบว่าท่านเหมือนกับนกฟีนิกซ์ที่กำลังเกิดใหม่จากเถ้าถ่านค่ะ เริ่มจากการบินสูง เปล่งประกาย จากนั้นผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและท้าทาย และในที่สุดท่านก็จะเกิดใหม่ด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ความสำเร็จจะมาจากการรู้จักยอมรับการเปลี่ยนแปลง และใช้ความเข้มแข็งภายในเพื่อสร้างตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคลต่างๆ เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก ไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ